กลับเข้ามาสู่ช่วงของเรานะครับกับช่วงวอตสองกับวินตามสตาร์เองฮะแต่วันนี้เนี่ยหัวไม้ของเราเปลี่ยนไปครับเพราะว่าวันนี้นะครับวินมาแสดงความยินดีกับพี่ดิวเดอะสตาร์เองครับเพราะว่าวันนี้นะฮะเป็นวันดีๆของเขาจริงๆเพราะว่าเขามารับปริญญานั่นเองครับตามวินมาดีกว่าวินจะพาไปดูว่าพี่ดิวอ่ะเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ พี่ดิวเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกไงบ้าง
วันนี้รู้สึกดีใจนะ
ครับ
คือแบบว่าจบอะเออแล้วคุณ
<laughs> ผมยังเรียนไม่จบครับ ผมเลยถามความรู้สึกพี่ก่อนไงว่า
เออ เอามาชิมลางมาชิมลางใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวผมอาจจะแบบ
เฮ้ยดีใจดีใจ มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันสุดๆอ่ะ คือเราทำให้ตัวเราภูมิใจได้ด้วยทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ด้วยนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนด้วยเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
เจ๋งอะ
ระหว่างการเรียนนะครับมีอุปสรรคอะไรบ้าง
หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานที่หนักหน่วง
การงานที่หนักหน่วงครับ
เพราะว่าวิชาวิชาที่เรียนเนี่ยคือแบบว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำมาก อย่างหนึ่งคือต้องแบ่งเวลาให้ดี
ครับ
ความขี้เกียจนี่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยครับ อย่าให้มันมาเป็นอุปสรรคสำคัญได้นะรู้ว่ามันยากแต่ควรทำครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
และตอนนี้นะครับพี่ดิววางแผนที่จะเรียนปริญญาโทต่อไหมครับ
ยากนะแต่ตอนนี้ขอทำงานเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะ
อยาก ครับ
ไม่น้อยหน้าวินแน่นอน
เอาของวินมีนี่ครับ
วินมีอะไรครับ
นี่
วินมีป้าย
ของวินมีแค่เปลี่ยนป้ายใหม่กันนะครับ
ได้ของขวัญชิ้นนี้จากพี่ป๊อปอะครับ
ครับรู้สึกดีใจมากครับผมผมไม่คิดว่าพี่ป๊อปเนี้ยจะให้ของขวัญใคร
ครับ ใช่
งกใช่ไหมนี่จะว่าพี่งกใช่ไหมเนี่ย
ไม่คือแบบ thank you มากเป็นของขวัญเป็นของขวัญชิ้นแรกจากพี่ๆน้องๆรายการ StarClub นี่
ครับป๊อปอวยพรให้พี่ดิวหน่อยครับ
ตอนนี้เนี่ยก็จบแล้วนะก็หมดห่วงแล้วนะห่วงแต่พวกที่มันยังไม่จบใช่ไหมครับดิวครับ
ครับจบแล้วครับ
เราห่วงแต่พวกที่ยังไม่จบนะครับ
ครับใช่ครับ
ยังไงก็จบแล้วเนี่ยก็
ใช่
ได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วงี้ก็ขอให้ทำงาน
เต็มที่ครับผม
ด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ขอให้ผลงานออกมาดีๆนะให้แฟนๆได้ชื่นชมกันอีกครับ
ครับผม ได้ครับ สา
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับครูแหม่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแหม่มคร
สวัสัดีลูก
บ วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเออพี่ดิวครับให้ผมมีงานทำครับ
ก็ โอเคโอเคครับ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องมาค่ะ เพราะว่าสัญญาเขาไว้แล้ว เมื่อเช้าก็ตื่นตีห้า
และนี่เดี๋ยวแบบว่าใจมากครับขับรถมาคนเดียวเลยถูกต้อง
มาคนเดียว เพื่อลูกชายต้องมา เขาก็ เป็นที่รักของประชาชนก็ดีใจด้วยนะคะก็เขาก็ทำตั้งใจแล้วก็พัฒนาเรื่องร้องได้ดีขึ้น
ครับ แล้วพี่ดิวนะครับมีอะไรฝากถึงครูแหม่มบ้าง
ครับผมคุณแหม่มนะก็เป็นครูที่ดีครับผมครูที่ดีมากครับผมนะ สอนเด็กคนไหนนะก็จะรักคนนั้นครับผมนะสอนเดอะสตาร์สามรักเดอะสตาร์สาม
ครับ
สอนเดอะสตาร์หกก็รักเดอะสตาร์หกครับ
ก็รักทุกคนแล้วครับ
รักทุกคนค่ะ รักเด็กเป็นคนรักเด็ก
ใช่ครับเป็นคนรักเด็กโดยเฉพาะเด็กผู้ชายครับ
ก็ ให้ผู้แหม่มฝากถึงพี่ดิวนิดนึงครับ
ก็ขอให้สู้ต่อไปนะคะ เรื่องการงานแล้วก็ครูจะอยู่เคียงข้างเสมอ
มีอะไรให้สู้อีกเยอะไปด้วยกัน
ถูกถูกไปด้วยกัน
yeah ใช่มาแตก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับวันนี้เนี่ยลูกชายรับปริญญาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะที่ลูกจบนะคะ เป็นวันที่แม่รอคอยมานานแล้วนะคะ รอคอยยิ่งกว่าได้ได้เดอะสตาร์อีกนะ ปริญญาอ่านะคะ
มีอะไรอยากจะบอกถึงลูกชายไหมครับ
แม่ดีใจและแม่ภูมิใจในตัวของลูกแม่มาก ถึงมากสุดในลูกชายคนนี้นะคะ เขาเป็นเด็กน่ารักมากนะคะทำทุกอย่างเพื่อแม่และครอบครัว
ที่เคยเจอมาทุกคน
เร็วๆนี้เนี่ยจะมีผลงานอะไรบ้างครับพี่ดิว
กำลังจะมีอีกหนึ่งซิงเกิลนะครับผมอยู่ในอัลบั้ม วี ที โอ ครับผมเป็นเป็น featuring กับ วี ที โอ
ให้ฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับที่แบบเขากำลังบุกบั่นฝ่าฟันนะครับพี่ดิว
สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับผมที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาเรียนอยู่เนี่ยก็อยากจะให้อดทนนะครับแล้วก็คิดว่า สนุกกับมันอ่ะคือแบบว่าเราเรียนเนี่ยเราทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็รักในสิ่งที่เราเรียนด้วยแล้วกันนะครับก็อยากจะให้แบบว่าเต็มที่กับมันแล้วผลสุดท้ายพอสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองไม่ใช่แก่ตัวเองนะครับผมกับพ่อกับแม่และกับผู้ที่พบเห็นด้วย
และนี่นะครับคือความสำเร็จของพี่ดิวเดอะสตาร์ฮะนับว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างดีๆให้กับน้องๆเพื่อนๆชาว StarClub ด้วยนะครับผมเองหนึ่งคนนะครับก็จะพี่ดิวตัวอย่างครับเพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะฮะเพราะว่าพี่ดิวนะครับทั้งทำงานด้วยทั้งเรียนไปด้วยยังมีความสำเร็จขนาดนี้นะครับชัยชนะที่แสนหอมหวานเลยทีเดียวฮะตอนนี้นะครับขอส่งต่อกลับไปให้เพื่อนๆในสตูเลยดีกว่าครับว้าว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 
หล่นใส่ใจฉันเข้าพอ